ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือวัดโพแล้วนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ <laughs> เห็นนะ ท่าเรือแล้วก็ข้ามก็ราคาห้าบาทนะครับเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณหนึ่งทุ่มเลยครับสามารถที่จะข้ามจากวัดโพไปวัดอรุณข้ามจากวัดอรุณมาวัดโพได้นะครับก็จะใกล้ๆกับรถไฟฟ้าสนามชัยนะเดินมาตรงนี้จะใกล้กว่าแล้วก็ข้ามไปข้ามเรือไปแต่ว่าถ้าใครแบบอยากเดินเยอะก็ไปนู่น สะพานพุทธอ้อมมาไกลมาก โอ้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือวัดโพนะครับเนี่ยเราข้ามมาจากวัดอรุณนะท่าเรือวัดโพแล้วก็เดี๋ยวพาไปไปดู ก็คือ ยังไง ไหนไหนฝนก็ตกแล้วก็พามาดูไปเลยให้มันจบจบ <laughs> ดูนี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศฝนตกนะฮะ เอ่อถ้าเราไปถ้าเราเดินไปด้านหน้านั้นคือก็เป็นถนนมหาราชเป็นอุโมงค์มหาราชเป็นอุโมงค์หน้าพระลานเนี่ยนะตอนนี้แบบประดับไฟตกแต่งสวยงามแต่ว่าฝนตกนะฮะ <laughs> คนก็เลยไม่มีแล้วตอนนี้คือเพิ่งกำลังจะหนึ่งทุ่ม โอ้โหตกตกหนักเลยนะที่สำคัญนะไม่ใช่แบบตกเบาแล้วไฟประดับไฟสวยมากเลยนะแต่ว่ามาเดินถ่ายเล่นกันไม่ได้ไงนะครับว่าเห็นปะ ดูไฟดิเห็นนะ คนเต็มเลยนะแต่ว่าคนยังหลบอยู่ข้างในเราออกมานี่ให้ดูบรรยากาศ ประมาณนี้แหละทุกคนแต่ว่าแบบอุ๊ยอยากไปถ่ายตรงนู้นให้ดูมากเลยแต่ว่าฝนมันตกอ่ะ กลับดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดินกลับไปทางนี้นะครับเดินกลับย้อนกลับไปทางเดิมไปทางรถไฟฟ้า ก็คือไปรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เอ่อสนามชัย <laughs> สู่ฝนกระตกเสยเลยอะ วันวันสำคัญที่ไรก็ ฝนตกตลอด ว้าโอ้ เต็มเลย คือตอนนี้ก็ ถามว่าแบบเปียกไหมก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้อุ๊ยอันนี้ทางอันนี้วัดโพ อุ๊ยวัดโพเขายังเปิดอยู่เหรอ นู่นข้างในเห็นปะ แต่ว่าน่าจะเริ่มปิดแล้วมั้ง วัดโพมีงานเหรอ <laughs> แต่ก็ไม่ไหวแล้วปะ ถึงมีงานก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าฝนตกแล้ว พาทุกคนกลับบ้านแล้วเนี่ย ถ้าแบบอันนี้คือใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วยไงถ้าแบบว่าใส่รองเท้าแตะนี่ก็คือ ไปไหนไปกัน สู้แบบเต็มที่ โอ้ โห ว่าเหมือนจะมีงานด้านในนะ โอ้คนมากินข้าว อ๋อไม่มี มีหรอมั้ง <laughs> มีก็ไม่ไหวแล้วอ่ะมีก็มันก็ไม่น่าเดินแล้วฝนมันตกหนัก ซอยพระเตียน กลับบ้านแล้ว วันที่สิบสี่ โอ้โห คนกับหลายหลาย นี่วัดอันนี้คืออันนี้คือวัดโพเด้อทุกคนเด้อ เข้าไปค่ะ เพิ่งหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มคนก็ถ่ายแล้ว จริงๆเหลือแต่นักท่องเที่ยววันนี้
It's okay, it's okay. Eight million.
ห้อยแล้วห้อยอีกแหละ เดินยาก ไปทางไหนดี โอ้ ซอยนี้สวย มุมนี้สวย เห็นปะ มุมมุม มุมได้พอดีแหละทุกคน เดี๋ยวดูกัน นี่ โอ้ยมุมนี้ได้มุมนี้ได้พอดีเลย เป๊ะเลย มุมแบบ เป๊ะ เป๊ะเวอร์ นี่ โอ้ สวยงามมุมแบบเป๊ะเวอร์ วัดอรุณ ไป ตอนนี้เริ่ม เริ่มจะเปียกหมดแล้ว <laughs> โอ้ย วิถี วิถีอัน วิถีอินฟูผ้าเที่ยวเนาะ ก็คืออยากแท้ โอ้ย วัดโพกับว่าเขาแล้ว วัดก็ไม่เข้าเหล้าแต่แต่เหล้ากินอยู่นะ <laughs> ตอนนี้วัดก็ไม่เข้าแล้วนะแต่เหล้าก็จะไปกินอยู่นะ <laughs> ไหนล่ะ โอ้ โอ้โหดูบรรยากาศเถอะอันนี้คือเดินกลับนะ คือถ่ายแบบ ถ่ายเล่นๆนะถ่ายให้ดูบรรยากาศเฉยๆวันที่สิบสี่ ว่าฝนมันตก นี่คือเดินกำลังเดินกลับไปทางรถไฟฟ้าสนามชัย ประมาณนี้นะครับทุกคน เปียกหมดแล้ว